เพื่อนๆค่ะวันนี้เมย์ก็พามาไหว้นะคะ องค์หลวงปู่ขาวนะคะ องค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่วัดนะคะอันนี้เป็นวิหารเก่านะคะ วัดท่าอิฐนะคะ ตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็มากราบไหว้วันนี้ก็เป็นวันทำบุญครบรอบ100 วันของหลานสาวนะคะ ก็เลยมา <laughs> เมย์ก็เลยมากราบหลวงพ่อขาวนะคะ องค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่วิหารนะคะแต่โบสถ์อยู่ด้านนู้นนะคะ ยังไม่ได้เข้าโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เขาบอกว่ามาครั้งแรกก็ให้เมย์มาไหว้ก่อน เมย์ก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ นู่นศาลาด้านบนนะคะ เดี๋ยวพาไป ชมนะคะศาลาด้านบนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยทำคลิปนะคะส่งงานพี่ยูหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่นะคะ โบราณ นี่กุฏิของหลวงพ่อหอมเกจิอาจารย์ดังนะคะ ก็มรณภาพไปแล้วแต่ว่ายังคงไว้นะคะ วัดนะคะก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณรอบๆ กุฏิเก่านะคะ แล้วก็จะมีเจดีย์นะคะเพื่อนๆค่ะเจดีย์นู่นนะคะ เจดีย์เก่าแก่นะคะเพื่อนๆค่ะ สูงตระหง่านอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้ามองจากด้านหน้ามาก็จะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หอระฆังเก่าแก่ กุฏิก็เก่าแก่นะคะ ก็ยังต้องบูรณะซ่อมแซมอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่นะคะ เกจิอาจารย์ก็หลวงปู่หอมนะคะเพื่อนๆค่ะหลวงปู่หอมนะคะ ก็เป็นเกจิอาจารย์ดังนะคะเดี๋ยวเมย์จะวนไปให้เห็น เจดีย์ด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทรุดโทรมไปเยอะนะคะ ก็ยัง ต้องการทุนในการบูรณะ <laughs> หมานะคะหมาตัวใหญ่ ตรงนู้นก็จะเป็น โบสถ์ใหม่อยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้ มณฑปนะคะเพื่อนๆมณฑปเก่าแก่นะคะ มณฑปเก่าแก่ เมย์จะเดินไปให้เห็น เขาเรียกอะไรนะเจดีย์นะคะเจดีย์ทองนะคะ ถ้าเข้ามาจากด้านหน้าจะเห็นชัดกว่านะคะ นี่เป็นด้านในนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าวิ่งรถมานะคะ ผ่าน ชายถนนนะคะ ก็จะเห็นนี่ยอดสูงตระหง่านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเจดีย์เก่าแก่นะคะ บริเวณวัดก็กว้างขวางทีนี้เมย์เข้ามา จัดของถวายพระนะคะ จะทำบุญเลี้ยงเพลนะคะ ครบ รอบวันตายของหลานสาวของแฟนนะคะ ก็เลย เสร็จแล้วก็เลยมาไหว้หลวงพ่อขาวนะคะ ที่วิหารก็เลยมา ทำคลิปนะคะ ส่งงานพี่ยูนิดนึงนะคะ พาชมบริเวณด้านในนะคะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ ด้านหน้าก็สวยงามอยู่นะคะ ก็เมย์ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ วันนี้ <laughs> ก็ถ่ายบริเวณด้านในให้ชมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ความสวยงามนะคะ พาขึ้นไปชมนะคะศาลาที่ประดิษฐาน ร่างของ หลวงพ่อ ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังละสังขารไปแล้วแต่ร่างกายก็ยังอยู่ในโลงแก้วนะคะ ก็หลวงพ่อหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเกจิอาจารย์ดังนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยว เมย์จะพาขึ้นไปชมนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านข้างก็จะมีปลา คาร์ฟนะคะ เป็นปลาคาร์ฟกัน ด้านบนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มีคนมาถวายสังฆทานหลวงพ่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เราจะพาชมด้านในนะคะ
เธอถ่ายสวยนะเธอถ่ายถึงแก่ตลาด
รูปเหมือนนะคะของ หลวงปู่หอมนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ดังนะคะ อดีตเจ้าวาดวัด ท่าอิฐนะคะเพื่อนๆค่ะ หลวงพ่อนะคะ เพื่อทำสังฆทาน ด้านบนศาลานะคะเพื่อนๆค่ะก็วันนี้จะมาทำบุญครบรอบ100 วันของหลานสาวนะคะในนามน้องเชอนะคะ พามากราบนะคะองค์หลวงปู่นะคะเพื่อนๆค่ะเมย์กราบไปแล้วนะคะตอนนี้ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นความ ขลังความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ หลวงปู่หอมนะคะนี่นะคะก็เป็นรูปปั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านในนู้นนะคะโลงแก้วนะคะนะ ร่าง ละสังขารไปแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยนะคะยังนอนอยู่ในโลงแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะด้านในก็สวยงามประดับประดานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ ค่ะรีวิวนะคะ ชมด้านในของวัดท่าอิฐนะคะตำบลเมืองพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ